สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมื้อวันที่1เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2567นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสกุลสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะเช้าวันที่1สิงหาคมค่ะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเอามื้อนี้ปู่แล้วกับฝันดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะปู่แล้วฝันดีฝันว่าจังไดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
เอาเจริญพร
ค่ะปู่ มาถามโค้งสุดท้ายเช้าวันที่1นะคะปู่มาเนี่ยค่ะ
ปู่ก็ฝันอยู่
ค่ะปู่
ฝันอยู่ เพิ่มเติมอยู่
ค่ะปู่
แต่ว่ากัน ฝันจังที่ก็ยังฝันดีอยู่ได้ล่ะ
ฝันว่าจังไหนคะปู่คะ
ฝันว่า ผู้ มันเป็นผู้อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
ค่ะ
คนรุ่นกันนี่แหละคนเคยได้เป็นฆราวาสเคยค้าขายนำกันนี่แหละ
ค่ะ
เพิ่นนั่นขับรถ แก่เขาอยู่ตรงหน้านี่ไหม
ค่ะ
แก่เขาเป็นเขาฟันเขาหยังนี่ไหมเอาใส่รถแบบรถ แก่เขานี่ไหม
ค่ะ
แก่เขาฟันเขาหยังเขาเกี่ยวแล้วมัดแล้วแก่เขาใส่ในรถนะ
ค่ะ
เต็มรถโพ้นสูงซ้ำ
ค่ะ
ปูมันยังไงจะไปนั่งอยู่ทั้งเทิง
ทั้งเครื่องฟอนเขาอยู่ทั้งรถ
กองเขาขึ้นมานี่ไหม
ค่ะ
นั่งทับเขาอยู่ทั้งรถปุ่นน่ะ
ค่ะ
มันนี่ ว่าญาติมัน สูงหลายบัดมันมองมันสิขึ้นคุณแท้ญาติมันเดียงนะ
ค่ะ
ญาติมันเดียงญาติมันขวมก็ได้โดดลงนะ
ค่ะ
แต่ว่าฝันเห็น ผู้นี้มันงวดนั้นมันออกตัวไหนเนาะคิดจำบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าฝันดีอยู่แต่ว่ามันเป็นนิมิตที่ดีนะฝันว่าได้เห็นเขาจังซี่มันก็สิบ่เข้าหรอบ่
ค่ะปู่
ก็สิแม่นเลขเข้าล่ะคิดว่าคันแม่นนั่นก็เลย
ค่ะ
ก็ฝันเห็นเขาแม่ว่าเลยนั่งทั้งกองเขาแม่แต่ว่า โดดลงมาทางใต้มันสิมาลางซะซั่นเด้
ค่ะ
แต่ว่าเลขลางตัวเก่านี่ก็เอาไว้นำก็สิดีอยู่เด้
ตัวใดครับปู่
ตัวนี้แล้วตัว35 36นี่แล้ว
ค่ะ
อาเทียมมันมาลางบัดนี้แม่
อืมค่ะปู่
แต่ว่าเมื่อขึ้นมันก้อนนั่นก็ฝัน เพิ่นเอาข้อยกับแม่กับลูกมาผูกไว้ข้างผู้สานี่แม่
ค่ะ
แต่ว่า14ปูลงไปเหรอ
14เดี๋ยวเขาหน่อยเขียนลงมือนี่ก็ได้ครับปู่
มี1 4นั่นแหละครับ35 36นั่นล่ะ
จ้าปู่
จะเก่าฝันไม่ถือมันเลขเขาแล้วจะนี่ก็ตีไปหลายมันสิหลายตัว
ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็ นั่นแหละแต่ว่าปู่อัน เลขมีที่มานั่นเพิ่นก็เอามาบอกอีกตัวหนึ่งอยู่เด้อ
อะไรคะ
มี45
45ค่ะปู่
45เม็ดเดียวมันก็นี่ก็35มันก็เนี่ยติดพิษกันเต็มนึงเนาะ
ค่ะ
พิษกันเต็มนึง แต่ว่าสามตัวปู่ก็ มั่นใจตัวของผู้พอนะแต่ว่ากลับหัวไว้น้ำไหนเด้อ
ค่ะ
กลับหัวไว้น้ำในตัวเก้าอัน650นะเดี๋ยวมันเป็น950
ค่ะ
ตัวอันของผู้พอนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันสิเข้าตัวนี้แล้วสันนี่เพราะว่าคือฝันยังสี่สันนี่ ก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
มันมาไปนั่งทั้งรถแก่เขานั่งอยู่ทั้งทั้งหมดเลยแต่เก่าแต่ปีที่ ผู้ได้ เฮ็ดกุฏิปีนั้นก็ได้เฮ็ดกุฏิปีนั้นผู้ก็เคยฝันลักษณะแบบนี้อยู่เด้
ค่ะ
มีสายเขารบกวนบ่นี่
บ่รบกวนค่ะเขาหน่อยบ่ได้โทรไลน์ค่ะปู่บ่ได้ยินค่ะเขาหน่อยโทรธรรมดาค่ะ
เพราะว่าปีนั้นผู้บอกสุฟังนั่นผู้นั่งปีนั้นก็เป็นรถแบบรถปิกอัพปีนั้น
ค่ะ
แต่ว่าอันนั้นแก้เขาเม็ดบัดนี้
ค่ะ
ปีนั้นแก้เขาเม็ดผู้ก็นั่งอยู่ทั้งทั้งสิล่ะ
อืมค่ะปู่
นั่งอยู่ทั้งรถผู้ว่ามันสูงหลายยันรถมันขวมยันมันตกนะผู้ก็เลยลงมาคือกันงวดนั้นก็ ไม่ว่ามัน ออกลางตรงๆเลยผมงวดนั้นก็เลย
ค่ะ
งวดนี้ก็ลงคือกันโดดลงจากหลังคาโดดลงจากชั้นกองเขารถมา โดดใส่คนแท้นะ
ค่ะ
ยันรถมันเอียงมันขวมนะเพราะฟอนเขามันปองขึ้นสูงไหม
ค่ะ
แต่เป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่างวดนั้นมันก็จะโดนแล้วเนาะมันก็จำตัวเลขบ่ได้คือกัน
ค่ะ
แต่ว่าลักษณะฝันนี่จำได้อยู่นะแต่ว่ามันงวดนั้นมันเข่า มันก็เข่าคือกันนะ
ค่ะ
แต่ว่า ปูลงมาทางใจมันเข่าล้างงวดนั้นก็เลย
ค่ะ
งวดนี้กระโดดลงรถอีกย่านมันสูงย่านมันขึ้นมันแท้มันอยู่สูงหลายย่านมันขวมนะก็เลยโดดลงคือกัน
ค่ะปู่
แต่สองตัวนี่คิดว่า เขาแท้ๆแล้วเพราะว่าเต็มๆเลยแล้วเพราะว่า ปูโดดลงรถไหม
ค่ะ
โดดลงรถ มันสิมาหาซี่ตัวนี้ซะบ่สันนี่ ที่หาซี่นี่บ่สันนี่
ค่ะ
ตัวของเลขที่อันนั่นเลขที่มาก็มาอีกคู่หนึ่งอะนะ
จ้า
4554นั่นล่ะ
ค่ะปู่
มันก็ สิมาตัวนี้ก็ว่าบ่สร้างเลยนี่ก็เลย
ค่ะ
จะสามตัวนั่นก็ผู้ฝันเห็นพอนั่นก็มั่นใจอยู่ดอกมันวางได้ก็เลย
ค่ะปู่
มั่นใจอยู่ดอกเห็นของเพิ่นมันก็จะเก่ามันก็มาตรงๆนั่นแหละแต่ว่าตัดออกสองตัวนั่นมันเรื่อง65อายุเพิ่นเด้อ
ค่ะปู่
มันนั่น650แล้วก็ตัด65นำเนี่ยเพราะว่ามันเลข จ้าเลขฝันนี่ก็ตรงมีบนมีลางนำเนาะ
แม่นค่ะ
ให้เปรียบที่เพิ่นก็เอาลงลางนำว่าเป็นว่าให้สามตัวเอาแต่บนนะเอาก็เอาลงลางนำเพราะมันเป็นเลขเม็ดเดียวหนึ่ง650นะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัวให้หันหัวผู้ก็ว่าเอาเป็น950นำนะ
ค่ะ ค่ะ
มันหันหัวแต่ว่าเขาก็ตัดเหรียญสองตัวก็ลงลางนำ
ค่ะ
ตัดเหรียญสองตัวนำ
ค่ะ
50 60นี่ละตัดเหรียญสองตัวนำ
ค่ะ
ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนานำ
ค่ะปู่
แล้วยังผู้ให้ตรงๆสามตัวก็ผู้จังนึงก็ว่าเห็นอยู่แบบ โอ้ยบ่ได้ซื้อทั้งปูจังซี่ก็มีแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
คือจังมางวดนั่น503ก็เลย งวดนั้นก็ ตรงปันตีบรรทัดพุ่นละ
ค่ะปู่
ออกตรงๆสั่นละเนี่ยมันมากเลยอันนี้ก็คือกันเราก็ฝันดีอยู่
ค่ะ
วันนี้เขาเห็นน้ำบางทีก็คือว่าสิดีอยู่นะแต่เรานั่งอยู่ตั้งกองเขาคนไหม
จ้าปู่
เดี๋ยวกันเขากันรวดรวดพร้อม โน่มันเป็นเขามัดเนาะ
ค่ะ
เลี้ยงขึ้นเลี้ยงขึ้นโอ้มันสูงมาไงแต่จนย่านนะ
ค่ะ
ย่านก็เลยโตนลงรถ คิดว่ากันมันตอนช่วงที่ฝันว่า เขียนเขานี่ มันสิแม่นเขาลางอะล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บอก FC เพิ่นนำ50 90ที่ตัดออกนั่นก็ต้องลงลางนำนะ
ค่ะ
เพราะมันตัวเดียวนึงมัน950 650แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัดเหรียญสองตัวนำเพราะว่าถ้าเทียมมันลงลางนะเพราะผู้โดดลงจากรถนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันสูงไหลย่านตกจังซี่นะ
ค่ะ
แต่มันลงลาง
ค่ะปู่
แต่ว่าตัวพี่เพิ่นมาผูกไว้ไว้ข้างคู่สานี่ก็แม่กับลูกนี่ก็ มันก็สิมันก็14แล้วเด้ตีจึง4ก็นี่ก็เลยเนาะ
ค่ะ
ผูกกล้วยไหมผูกกล้วย ไว้ข้าง สาว่าซั่น
ค่ะ
เพิ่นเลยบอกปู่ไปอั่น ปล่อยออกเด้อไปแก้ออกเด้อว่าซั่นจะไปมัดนั่นเด้อเดี๋ยวตำรวจสิมาจับเด้อว่าซั่น
ค่ะ
ว่าตำรวจสิมาจับปู่นะ
ค่ะ
เอา บอกให้กูปู่ไปปล่อยอันออกมันผูกอยู่ข้างคู่สาว่าซั่นว่า มันกล้วยแม่กับลูก
ค่ะ
ไปแก้ ให้เขาเจ้าจังซี่นะแบบผู้ใดมาผูกจังซี่นะ
ค่ะ
แก้ออกเด้อไปมัดไปหันตำรวจสิมาจับเด้ว่าซั่น
ค่ะปู่
แล้วสิมาตัวนี้ก็บ่แน่แล้วนี่ก็เลยตัว14นี่ก็เลย
ค่ะ
เพราะว่าปู่ก็ฝันเป็น แต่ขึ้นก่อนพุ่นว่า
จ้า
บัดนี้แต่ว่าเมื่อคืนนี่ เป็นมาย้ำนี่ล่ะฝันย้ำว่าปู่ นั่งอยู่เทิงรถแก้เขานี่ล่ะ
ค่ะ
รถแก้ฟันเขาอยู่ตรงหน้า
ค่ะ
แต่ว่าผู้บ่ได้ขับเขากันเป็นผู้อัน ผู้เป็นคนหูจักกันนั่นล่ะเป็นผู้ขับแต่ว่าผู้บรรยานน่ะนะมันสูงหลายนะ
ค่ะ
มองขึ้นจนพูดเนาะพูด มันสูงหลายผู้ก็ ยันมันขึ้นคนแท้ยันมันท่วมมานะ
ค่ะ
ผู้ก็เลย โดดลงนะผู้ว่ามันผิด ให้มันเข่าทั้งบนก็ที่มันสามตัวตรงๆหมดแล้วเพราะว่าขันมันดังๆนิ้วสูงคักนะ
ค่ะ
โดดลงนี่ก็ที่เข่าล่างกันแล้ว
ค่ะปู่
ขันมันมาวะแต่เก่าผู้ฝันจังสี่มันแมนอยู่ดิ มันฝันเห็นเข่าเห็นหยังสิมัน ฝันดีอยู่นะ
ค่ะ
ฝันดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่า ซุ่มปูไห้ลงไปกับว่านาทิมหน้ากันเอาไว้นำเพราะว่า จักมันที่เข่าตัวใดเนาะก็บ่มีผู้ใดหูจักเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันแต่ว่าฝันมาเมื่อสุดท้ายนี่ฝันดีอยู่ ฝันได้อยู่ทั้งกองเขานี่ก็ มันถีมาบนมาล่างก็ ทั้งบนทั้งล่างก็บ่แน่นะ
ค่ะ
เอาฝันเห็นเขาอยู่ เดี๋ยวนั่งอยู่ทั้งกองเขาก็นั่งอยู่สูงพร้อมเมื่ออาทิตย์ทั้งพูนเต็มรถก็คือสิเขาบนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
แล้วผู้กระโดดลงทั้งใจอีกก็ที่เขามาล่างอีกแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อาจจะคืองวดนั้นเรียกงวดที่อัน มันออก503แล้วก็มา98แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
งวดนั้นก็เขาทั้งบนทั้งล่างเด้บ่แม่นบ่
แม่นค่ะปู่
มางวดวันนึงเมื่อกี้นี่จังค่อยเขาจะบน
ค่ะ
ล่างผู้ว่าจำ อันตัว21นั่นแหล้วยาใส่กรอกผู้ว่าจำหมดเดี๋ยวออกซ้ำมันนี่แม่
ค่ะปู่
ยาเพิ่นเอาใส่จานสองกอกแม่
ค่ะ
ตีถ้า21 21อยู่บัดหมดบางหนึ่งหันว่าเอาออกซ้ำมันนี่ออกน้ำกลนเลย
ค่ะ
เลขที่ปู่ให้จะที่แรกที่ปู่ให้540แม่นบ่
ค่ะ
ทั้ง40ทั้ง50ไปออกเล่าหมดเนาะแม่นบ่
ค่ะปู่
แต่ว่าบัดนี้ก็เลขมีที่มานี่ก็เลยมาดีละมีมาตัวนี้ละมาตัว5445นี่ละ
ค่ะ
มันก็ตรงกันอยู่นะมันก็สามารถ ตรงกันอยู่ผู้ให้จะคลิปที่แรกคนยันผู้จังหนึ่งก็ที่ บ่ได้เบิ่งโดนก็สิอาจสิลืมแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวเก่าผู้มาหั่นล่ะ ตัวผู้ให้จะที่แรกลงคลิปจากที่แรกต้องงวดเลยแหม
ค่ะปู่
เลข 540ก็เท่ากับ045ยังก็กลับอยู่เนี่ยล่ะ3ตัวนั่นล่ะ
จ้าจ้า
ให้กูสิไว้พรให้เด้อ
ค่ะปู่
เอาให้เอฟทั้ง FC แอดมินทั้ง อะไรทั้ง สุภุสุคนละให้มีโชคมีหมัน สุภุสุคนให้เฮงๆปังๆมื้อนี้ก็ได้ให้จับเงินแสนเงินล้านสุภุสุคนเด้อ
จ้า ค่ะปู่
ให้มีโชคให้มีโชคมีหมันให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ทั้งสองนำพ่อให้กำลังใจทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะปู่
ให้ FC เพิ่นกดไลค์กดแชร์นำนี่ก็โค้งสุดท้ายแล้วผู้กันนี่ล่ะกันกดติดตามไปก็สิเห็นมันก็สิ เด้งขึ้นแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บอก FC เพิ่นกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนให้นำ
ค่ะ
เวลาผู้ลงไปโค้งสุดท้ายก็ได้เห็นจังซี่ล่ะฝันดีพร้อม
ค่ะ
เอา4 โมงแลงก็ได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สุคนเฮงๆปังๆ
ค่ะปู่
เอาเฮ้น้ำปูหมดประเทศเลยเด้อ
จ้าปู่
เอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องค่ะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเช้าวันที่1สิงหาคมนะคะแนวทางของปู่กับมิหา40 950 65 35 36แล้วก็14นะคะแล้วก็มีเพิ่มเติมคือเลขมิถิมาเพิ่มเข้ามาอีกคู่หนึ่งคือ4554เด้อพี่น้องเด้อเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้ของปู่วัดป่าอุดรค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่ชุดนี้พี่น้องอย่าลืมนำไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ หาเทียมมีโชคได้เป็นเศรษฐีหนาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะจังใดกับพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลค่ะจากปู่วัดป่าอุดรนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแบนในคลิปหน้าพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี